ไหนเข้าตู้ <laughs> เอาเอาเอา refund เกมได้แต่อย่า refund ผมก็พอครับ ดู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  คุณรู้ไหมว่าคนตาขาวเป็นยังไงครับ ดู โนหนึ่ง forever โอ้โหชื่อเอาลบชื่อนี้ออกไปเหอะ ไม่ควรตั้งชื่อตัวละครแบบนี้ครับ โนหนึ่งเขาไม่เล่นกันแบบนี้ครับ ดูดูมันดูมันโอเคได้แสดงความเป็นมืออาชีพ ขอให้มึงรอดแล้วกันอีเวน ไหนกูจะดูดิมึงจะรอดไหม อ่ะอ่ะอ่ะ นี่คือความเป็นมืออาชีพที่ผมได้ฝึกมา ไหนไหน ดูดิน้ำหน้ามึงจะรอดไอ้ตีฟไอ้ตีฟ ไอ้ตีฟเจียวเล็กครับทุกคน ไหนขอดูดิ ดูชื่อมันโนหนึ่ง forever โอ้หนึ่งส้นตีน ไอ้ควายถ้าไม่ได้กูก็ไม่รอดหรอก พูดไว้แค่นี้แหละ อย่ามาแอค เอ้คนเดิมเลยเปรตฆ่าแม่งดีมาแล้วเนี่ย ผมอ่ะสามารถฆ่าเซอร์ได้นะเว้ย โดยที่ไม่ต้องเป็น killer อ่ะ เดี๋ยวบอกอะไรให้ คนเดิม เพิ่มเติมคือรอบนี้มันต้องแตก ไหนดูดิ มันอยู่ไหน ผมไม่รู้ว่าเสียงหายใจมันดังหรือหูฟังผมดีอะมันเสียงหายใจมันแบบฮือฮ่าฮือฮ่าแรงมากอะ เปิดกล้องก่อน โอ้ยเจอลินอีกแล้วอีดอก ไอ้ใครอะ เฮ้ยดีมันไม่เจอ เฮ้ยมันมา โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยแถบเดียว ดูดิ <laughs> ใครอยู่ไม่รู้กูลากใส่ <laughs> อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่มรูปงาม ไม่รอดหรอกเกมเนี้ยกูบอกให้ จำชื่อกูไว้ให้ดี เฮ้ยเดี๋ยวดาเมื่อกี้ไม่เป็นมันว่ะ เดี๋ยวนี้ก็ subscribe ลดราคานะครับผมก็เรียนเชิญ ผู้ชมทุกท่านที่อยากสนับสนุนผมนะครับเริ่มต้นได้แล้วเดือนนี้นะครับ รับหนึ่งเดือน ลดไปเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับคนที่ sub สามเดือนยาวๆนะครับผมลดไป ยี่สิบห้า และสำหรับ sub หกเดือนนะหรือว่าครึ่งปีเลยทีเดียวนะฮะ ลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตอนนี้ ทางเรามีโปรโมชั่นดีๆมาให้คุณแล้วนะครับ <laughs> อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ยไอไอไอหืมมึง ไอเหี้ยคือแม่งทำกูก่อนไง <laughs> หลบดิ ต้นตีน ฟังกูหับพ่อมึงเหรอ อะไร ไอ้เหี้ยกูแชมป์นะมึง รู้จักเปล่าปาร์ตี้ทารกฮะ ยากยากไอ้น้องผมว่าแล้วว่าเสียงร้องผมแม่งดัง เออ เออ เออปู ราอุยา เนี่ย เออไหวเปล่าไหวเปล่าเบบี ไม่ไหวก็บอกไหวไอ้น้อง ดูดิดูดิ เอาไม่ลงอ่ะ เจอที่จุกลินเก่งอันดับหนึ่งว่ะผมตอนนี้ผมจุกได้มากกว่า master แล้วนะบอก เฮ้ยมันโดนแล้วมันโดนแล้วไอ้โฟเรเวอร์โดนแล้วมัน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 โดนแล้วเฮ้ยไอ้หมอนี่เก็บเครื่องว่ะดูดิโอ้ยร้ายร้ายนี่ร้ายลึกหิวหน่อยดิหิวหน่อยดิ โอ้เย็ดมาก มันไม่แหวกหลังวะไอ้เหี้ย หิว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 ด้วยกล่องอ่ะหิวด้วยกล่องอ่ะจะไปบล็อกไปบล็อกมันจะไปแกล้งมัน จะล้างแค้น อ้าวจังหวะนี้น่าจะแตกครับผมข้างเนิน สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ ไปแตกแล้วมึง <laughs> บอลล่อไม่มีเอาดิเอาดิช็อตนี้เอาดิอุ้ยทำไมโดนฉันน่ะ ทำไมโดนฉันทำไมโดนฉันทำไมโดนฉัน อุ้ย กระจอกไป กระจอกหลบไป มานี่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  อะไรครับตีเหล็กอะไรอะอะไรอะ อะไรอะอะไรอะ ไล่ให้มันสุดๆต่อยเว้ยพวก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลงหลงหลงอะไรอะไรเล่นอะไรเล่นอะไร เป็ดเป็ดหลอกเออนั่นแหละหวดลมไปเตะ เออเออ เออ อืม ตบ เออมันเฟดมา จุกหนักว่ะจุกหนักเกินเกมเนี่ย เอาจริง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วลุมฮิวได้ปะวะเมื่อกี้คือผมฮิวไม่เสร็จเฉยๆหรอก เฮ้ยแย่โอ้โหไม่มีใครแย่แต่เลยวะ หมดคุณค่าเอาหน่อยดิ อืม เฮ้ย เออ นี่คือการฟาร์มคนไม่เลือกหน้า อุ้ยแต้มหนีสูงสุดแล้วครับทุกคน ผมปั่นแล้วผมผมเอาฟรีๆแล้ว ไม้หมดแล้วด้วยตอนเนี้ยคือผมว่าแย่อยู่อะ โหตอนนั้นเพื่อนไปโดนฟรีสองคนเลยครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ย นี่ไงล่ะผมว่าล้มสามว่ะ ถ้าเกิดไอ้ forever มันไปวนแถวๆนั้นนะเฮ้ยมันรักษาตัวเองสวย ผมต้องติดเครื่องนี้ก่อนครับทุกคนเออ อุ้ยแตกครับ จังหวะนี้มันไม่น่าจะมาหาผมดิมันต้องไล่คนแถวๆนั้นก่อนปะ เนาะ เพราะเสียงคนเจ็บน่าจะยังได้ยินอยู่อะ ทนไว้แต่ผมว่าโทเทมยังไม่หมด map นะมีสิทธิ์ว่ะที่จะแบบว่า one tap อะ อ้าวประตูอยู่ข้างหลังด้วย ตายปะวะ ไม่รู้ไม่ได้นับ แต่มันมาแน่นอนอะประตูเนี่ย เอาละครับจังหวะนี้ แล้วแต่ไปประตูไหนก็ได้ มาประตูผมแน่เลยวะ โอ้มันยังมันยังไม่ตายครับ เฮ้ยเจอ forever ว่ะ ตาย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  ตายตาย ตายแน่ได้เวลาล้างแค้นแล้วทุกคน แค้นนี้มันต้องชำระ สวยครับน้องน้อง Let's go boy <laughs> ตัวฟันนี่ว่ะเกมนี้ แต่ได้ killer มันไม่หวดตอนที่แบบว่าผมดึงมันลงมา